สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมผมจะมาเปรียบเทียบตะเกียงรุ่นต่างๆ ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยแสงเป็นยังไงและฟังก์ชันการใช้งานแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลองเปรียบเทียบกันเลย โดยทั้งหมดเราจะมีตะเกียงทั้งหมดนะฮะห้ารุ่นในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันกับตะเกียงตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่เจ้า Blackdeer the Moon แอล อี ดี Camp Light นะครับผมอ่าผมจะเปิดให้ดูเป็น sample เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับผมและตัวต่อไปนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตะเกียง แอล อี ดี จาก Lazada Shopee Lazada นะครับผมราคาไม่แพงมากนะฮะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับผม อ่าผมเปิดให้ดู นี่แล้วตัวต่อไปนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะจะออกแนวน่ารักนิดนึงนะครับผมเป็นตะเกียงจาก Shopee Lazada เหมือนกัน นะฮะเป็นแบบเหมือนเปลวเทียนเล็กๆ ข้างในนี้นะครับผมและและตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวที่ โอ้โหผมว่าตัวนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้เลย Goal Zero Lighthouse Micro Flash นะครับผม อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เรามีในวันนี้เป็นตัวแสงหลักที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Barebones edison string light นะครับผมอ่าเราจะมาเริ่มจากการเปรียบเทียบนะฮะตะเกียงของเราก่อนเลยนะครับผมเราจะเริ่มจากตัว Barebones edison string light กันก่อนเลยนะครับเจ้าตัว Barebones edison string light เนี่ยนะครับผมก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปแล้วว่าแสงมันจะมีโทนออก warm warm light ใช่ไหมครับแต่ว่าจะออกขาวนิดนึงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับทุกรุ่นเลยนะฮะกับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเจ้า Blackdeer the Moon แอล อี ดี Camp Light นะครับผม เจ้าตัว Blackdeer the Moon แอล อี ดี Camp Light เนี่ย ก็จะมีแสงที่ส้มกว่า นะครับ เจ้าตัว Barebones ก็จะสังเกตได้เลย นะครับผม เจ้าตัว Blackdeer เนี่ย โทนสีนะฮะออกส้มกว่าให้อารมณ์แบบความแบบอบอุ่นมากกว่านะครับผม ตัวต่อไปนะฮะเราจะค่อยๆไล่ราคาที่มันใกล้เคียงกันไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม Goal Zero Micro Flash นะครับผม เจ้าตัว Goal Zero Micro Flash ของเราเนี่ยนะครับผม แสงจะออกไปทางขาวซะมากกว่านะครับ มีความเป็น warm light เบาๆนะฮะ แสงจะออกโทนขาวกว่าทั้ง สอง ตัวที่เพื่อนๆได้ดูมาก่อนหน้านี้นะครับผม อ่ะ แล้วตัวต่อไปนะฮะ โคมไฟ แอล อี ดี Shopee Lazada ของเรานั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะออกไปทางโทนแสงขาวไปเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้คือตัวแสงขาวเลยครับ ขาวเพียวๆนะฮะ ใครชอบแสงขาวสว่างชัดเจนตัวนี้เลย แล้วก็เจ้าตัวน้อยน่ารักตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้แสงสว่างอะไรมากนะครับ เหมาะกับการประดับมากกว่านะครับผม นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับโทนแสงของมันให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยตั้งแต่แสงแบบ warm light เลยจนถึงแสงขาวเลยเนี่ยว่าแต่ละตัวเนี่ยให้แสงเป็นยังไงนะครับผม อย่างที่ได้เห็นเลยนะครับ มาอันดับที่แบบว่าส้มสุดเลยก็คือจะเป็นเจ้า Blackdeer นะครับผมอ่าแล้วต่อมานะฮะก็จะกลายเป็นเจ้า Barebones นะครับที่มีความส้มอ่าลดน้อยลงมาอีกนิดนึง <laughs> นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าตัวเทียนน้อยนะครับตะเกียง Lazada ของเรานะครับผมแล้วก็ออกมาที่ทางแสงที่ใกล้สีขาวมากขึ้นนะครับผมคือเจ้า Goal Zero นะครับผมและก็ สุดท้ายเลยนะฮะที่เป็นแสงขาวเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวตะเกียง แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะที่ผมได้มาจาก Shopee Lazada นะครับผมโอเค ให้เพื่อนๆได้ดูทั้งหมดก่อนนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ดูไปแล้วว่าแต่ละตัวโทนสีเป็นยังไงเพื่อนๆก็น่าจะสามารถตัดสินใจกันได้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยโทนสีมันเป็นยังไงแสงมันให้อารมณ์แบบไหนนะครับผมอ่าเรื่องการใช้งานนะครับผมผมก็มองว่าตะเกียงพวกนี้นะครับเป็นตะเกียงที่ใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถให้แสงสว่างได้ที่เพียงพอสำหรับการทำกิจวัตรประจำวันนะครับผมการกินข้าวอะไรต่างๆนะครับซึ่งถามว่าควรเลือกแบบไหนหรือควรใช้อะไรแบบไหนเนี่ยนะครับผมมันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะใช้งานมันแบบไหนนะครับผมอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้นะฮะที่ผมรู้สึกว่ามันฟังก์ชันมากๆเลยนะครับผมก็คือเจ้าตัว Goal Zero เนี่ยมันสามารถเป็นได้ทั้งไฟฉายนะครับผมนี่ด้านบนนะฮะแล้วก็สว่างอยู่พอสมควรและยังเป็นไฟแบบตะเกียงเล็กๆให้เรานะครับ อยู่ในเต็นท์ได้นะครับผม แล้วก็นี่มันก็สามารถ dim ลงได้อีกนะครับ ซึ่งถามผมว่าเจ้าตัว Goal Zero เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลายรูปแบบครับเพราะว่าเนื่องจากโทนแสงของมันด้วยเนี่ยที่มันออกขาวด้วยเนี่ยครับผมมันทำให้เวลาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยครับผมเพื่อนๆสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายเลยครับผมตัวนี้นะก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันนะครับอ่ะแล้วก็อย่างตัวต่อไปเจ้าตัว Barebones นะครับผมอ่ะตัวนี้ นี่อ่ะผมยกให้ดูนะฮะเจ้าตัว Barebones ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ให้ความสว่างได้ค่อนข้างกว้างอ่ะเราอาจจะวางไว้แบบในเต็นท์ที่มีพื้นที่หน่อยหรือแขวนไว้กับ tarp นะฮะก็สามารถให้ความสว่างได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่ามันมีถึงสามดวงในเส้นเดียวของมันนะครับผมแล้วก็มองเห็นได้ง่ายชัดเจนนะครับด้วยอุณหภูมิแสงของมันด้วยนะครับผมก็ยังถือว่าได้ feel แบบ warm light แล้วก็ยังได้ความชัดเจนในการมองไปด้วยนะครับผมอ่าตัวต่อไปนะครับอ่าผมจะขอยกตัวอย่างเป็นตัวนี้อ่าเจ้าตัว Blackdeer นะครับผมซึ่งเจ้าตะเกียงตัวนี้นะครับผมผมมองว่าเจ้าตะเกียงตัวนี้นะครับเป็นเป็นตะเกียงที่ให้อารมณ์ครับให้อารมณ์ความรู้สึกแบบเหมือนมันเป็นแสงแบบเปลวเทียนหรือแสงอะไรที่มัน warm light ส้มๆมันมันเป็นตะเกียงที่ถามว่าใช้งานได้จริงไหมใช้ได้นะครับมันก็คือตะเกียงเนี่ยมันส่องแสงมันก็สว่างเห็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าด้วยความที่มันออกส้มมากๆเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการเสริมบรรยากาศในโต๊ะอาหาร ของเราหรือในเต็นท์นะฮะวางหัวเตียงอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบไม่ได้ทำกิจกรรมที่ซีเรียสมากไม่ต้องใช้การเพ่งเล็งสมาธิมากนะครับผมมองว่า เจ้าตัว Blackdeer เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตะเกียงตัวแรกเลยนะที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับผมผมมองว่ามันใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเนื่องจากหนึ่งมันเป็นแสงขาวเลยมันทำให้แบบมันเหมือนไฟนีออนคุณอยู่บ้านนะครับมันอาจจะไม่ได้ให้อารมณ์แบบความแบบเฮ้ย warm light ความคลาสสิกอะไร ที่อยู่ต่างๆนะครับมันไม่ได้ให้เลยแต่มันให้ความสว่าง ที่ชัดเจนนะครับผม อ่าเป็นแสงขาวมันก็จะมองง่ายนะครับ เหมือนคุณเปิดหลอดไฟนีออนอยู่ที่บ้านนะครับผมผมถือว่าจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับผมในเวลาที่แบบต้องการจะใช้แสงจริงๆนะครับผมส่วนเจ้าตัวนี้ก็มันแค่ของประดับอะครับ <laughs> มันให้แสงสว่างก็น้อยมากเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็ชาร์จก็ยากมากเพราะว่าตัวนี้จริงเขาออกแบบมาให้ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ออกแบบมาให้ชาร์จ แบบเสียบปลั๊กตอนผมไปชาร์จเนี่ยผมก็ต้องถอดถ่านข้างในมันออกไปนะครับเป็นถ่านชาร์จนะครับแล้วก็ไปชาร์จกับรางชาร์จนะครับผมจบไปแล้วนะครับกับการเปรียบเทียบตะเกียงของเราในวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับข้อมูลนะครับผมแล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อตะเกียงของเพื่อนๆได้นะครับผมผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับและคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อไปนะครับผมรอรับชมได้เลยครับขอบคุณครับ